ย้อนดู เจ็ด ดารากับวีรกรรมตอนเมา เข็ดแล้วไม่ขอทำอีก หนึ่ง นักแสดงสาวไอด้า ไอรดา ดาราสาวสายติสท์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเซอร์ งานนี้เจ้าตัวก็เคยเมาจนหมดสภาพมาแล้ว ซึ่งสาวไอด้านั้นได้ไปฉลองกับเพื่อนๆ แต่คงสนุกไปหน่อย เลยมีภาพนอนกลางถนน แถมยังกลับบ้านเองไม่ได้ ต้องให้เพื่อนขับรถมาส่งที่บ้านกันเลยทีเดียว สอง พระเอกหนุ่มเก้าจิรายุ ดาราหนุ่มหน้าเด็ก ที่งานนี้มีคนตาดีเห็นหนุ่มเก้านั้นเมาแล้วสลบไปที่ผับ สงสัยจะดื่มหนักไปหน่อย ถึงขนาดเพื่อนๆต้องหิ้วปีกกลับบ้าน สำหรับเรื่องนี้ทางหนุ่มเก้าเองนั้นก็เปิดอกยอมรับแบบแมนๆ และยังบอกอีกด้วยว่าเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ คงไม่ให้เกิดขึ้นอีกนั่นเอง สาม นักร้องและนักแสดงหนุ่มนิชคุณ นักร้องหนุ่มไทยที่ไปโกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลี ก็เคยมีข่าวขับรถชนมอเตอร์ไซค์จนบาดเจ็บที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้มาแล้ว แต่เดชะบุญที่ปริมาณแอลกอฮอล์ไม่มาก และผู้กรณีบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย บวกกับความมีมารยาทไม่เคยคิดหนีพร้อมรับโทษ เลยทำให้ดาวดังคนนี้ไม่กลายเป็นดาวดับ เพราะโทษเมาแล้วขับของประเทศเกาหลีใต้โหดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม สี่ นักแสดงหนุ่มแพทริค ชานนท์ อดีตดาราเด็ก ที่ตอนนี้กลายเป็นดาราหนุ่มหล่อ หนุ่มแพทริคนั้นโด่งดังจากการได้รับบทหมูหยองจากละครเรื่องคุณพ่อรับจ้างทางช่องเจ็ด พอเติบโตมาก็ต้องมีลองแอลกอฮอล์กันบ้าง แต่งานนี้หนุ่มแพทริคดื่มเพลินไปหน่อย จนเมาไม่มีสติ แถมมีเรื่องชกต่อยกับแท็กซี่อีกด้วย จนโชเฟอร์ต้องขับมาส่งที่ด่านตำรวจ พอเจอตำรวจยังไม่สาแก่ใจ หนุ่มแพทริคยังโวยวายใส่ตำรวจ อ้างว่าตำรวจจะทำร้าย จนตำรวจต้องออกแรงกล่อมให้เจ้าตัวส่างเมา ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะสำนึกผิดและกล่าวคำขอโทษกับโชเฟอร์แท็กซี่ในที่สุด ห้า นักร้องสาว กิฟซ่า ปิยา อดีตนักร้องสาววงเกอรี่เบอรี่ คนนี้ถือว่าพีคไม่เบาเลยทีเดียว เพราะกว่าจะยอมเป่าวัดแอลกอฮอล์ได้ เล่นเอาตำรวจเหงื่อตกไม่น้อย งานนี้ตำรวจจึงขอให้เป่าวัดแอลกอฮอล์ แต่สาวกิฟซ่าปฏิเสธที่จะเป่า จะขอดื่มน้ำก่อนสามขวด จนกระทั่งผ่านไปกว่าสองชั่วโมง สาวกิฟซ่าถึงยอมเป่า แต่ยังไงก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้อยู่ดี หก นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณซูโม่ตุ๋ยอรุณ ก็เคยเกิดเหตุการณ์ไปงานเลี้ยงแต่งงานแล้วดื่มหนักไปหน่อย งานนี้จึงต้องโดนข้อหาหนัก เพราะเมื่อเจอด่านตำรวจแทนที่จะจอดรถอย่างโดยดี กลับพยายามขับรถหนี ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้รถจักรยานยนต์จอดขวางหน้ารถเอาไว้ งานนี้จึงโดนไปสามกระทง ทั้งเมาแล้วขับ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน รวมโทษจำคุกสามเดือน ปรับ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้สองปีนั่นเอง ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัม ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรียกว่าตอนนั้นนักร้องหนุ่มหล่อขั้นเทพคนนี้กำลังโด่งดังสุดขีด เป็นขวัญใจวัยรุ่นทั้งประเทศ แต่กลับต้องพลาดท่าครั้งใหญ่ เพราะพิษของสุรา เพราะความใจร้อนและฤทธิ์ของความเมา หนุ่มโดมเลยขับรถผ่าไฟแดง พุ่งชนเข้ากับแท็กซี่อย่างรุนแรง ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่สองศพ และบาดเจ็บอีกสามราย หลังเกิดเหตุตำรวจจับเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด ซึ่งก็สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ถึง สาม เท่าเลยทีเดียวครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ